สนับสนุนโดย ยาสีฟันซอล อาซากิ ฟิล์มกันรอยคุณภาพที่ สี่ แนะนำ ลอรีเอะ Soft and Safe แบบกลางคืน Living at Ease พระรามสองจาก Land and House โทร หนึ่งหนึ่งเก้าแปด ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ มอบแบรนด์รังนกแท้ที่ได้รับการยอมรับในระดับ World Class Selection
มีมเหสี
มีมเหสี
คลอดเสด็จลูกออกมา
เสด็จลูกมาชื่อว่าลูกไก่
ข้างข่าวทำไมชื่อลูก
ลูกไก่
ถูกต้อง
ทำไมวะ
ก็ค้างคาวแม่ไก่ไง
อ๋อ
ค้างคาวแม่ไก่มีลูกก็เป็นไก่
ไอ้นั่นมันสายพันธุ์
นั่นแหละเหมือนกันมีหลานเป็นปลาช่อน
อันนี้ไป
กันใหญ่แล้ว
ไปใหญ่แล้ว
ก็ไก่แก่แม่ปลาช่อนไง ค้างคาวค้างคาวกินไก่ไก่แก่แม่ปลาช่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวค้างคาวกินไก่
ค้างคาวกินไก่
เมื่อกี้ค้างคาวกินกล้วย
มีจดมีจดเป็น
จดไว้ จดไว้
โอ้มีจดไว้
นี่ไงคางคกกินควาย เฮ้ยควายมันจอดแล้วดิคางคกกินมีเหรอวะคางคกกินควาย
ไม่ใช่
บ้าป่ะคางคกกินควาย
ไม่มีคางคก
ตรงไหนเขียนคางคกค้างคาวกินกล้วยไม่มีคำว่าคางคกอะไรใดๆนี่ค้างคาวกินกล้วยค้างคาวแม่ไก่ไก่แก่แม่ปลาช่อนนี่เขียนอยู่นี่ อ่าแล้วไงแล้วไง
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเรื่องราวเป็นงี้พอพอค้างคาวเนี่ยบินเอานางเอกไปไว้ที่ถ้ำ
จับไปได้
อ่า
จับไปได้
คิงคองโมโหก็เลยตามไปที่ถ้ำ
เจอกันเลยเจอกัน
ไปเจอค้างคาว
จ้าเอ๋เดี๋ยวข้างคิงคองเจอค้างคาว
เจอค้างคาวเสร็จปุ๊บก็เกิดศึกดวลกล้วยกัน
คือเป็นยังไงวะ
เขาก็มีต่อสู้กัน
ก็ใช่เอากล้วยมาดวลกัน
ไม่ใช่มีดเหรอ
ไม่ใช่มันมันเราเป็นคิงคองต้องใช้กล้วยไง
อ๋อ
ต่างคนต่างกินกล้วย
แล้วค้างคาวก็กินกล้วย
ถูกต้อง
อ๋อเอาเรื่องของกล้วยมาสู้กันอ๋อเอาเอาเอา
ดวลกล้วย
อาวุธกล้วย
มา
ต่อสู้เหรอต่อสู้
ต่อสู้ไง
อ๋อต้องมีดนตรีดนตรีดนตรีโหมหน่อยโหมหน่อย
แล้วก็ไงเข้าฟัน
เข้าฟันกัน
อ๋อฟันเหมือนลิเก
อะไรอะไรอะไร
เหนื่อยไง
เอาแบบจุดจบเลยเข้าจบเลยได้ไหม
ได้
จุดจบเป็นไงอ่ะ
จุดจบขอสวนอีกที
ขอสวน
อ๋อนี่เขาสวนสวน
ฟันฟันกล้วย มือของค้างคาวเนี่ยกล้วยหลุดออกจากมื
อกล้วยหลุดจากมือ แล้วไง
คิงคองได้ทีไง
ครับแล้วไง
เอากล้วยยัดปากค้างคาว พอจะ
อะไรนะ
ขออีกทีขออีกทีขออีกที
จะไปลพบุรีเหรอ
เดี๋ยวตายเหรอ
ยังไม่ตาย
ยังไม่ตายเหรอ
ยังไม่ตายไง
ยังไม่ตายเหรอ
ยังไม่ตายก็ต้องแทงเข้าไปอีกแทงเข้าไปแทงแทงแทงปุ๊บปุ๊บแทงเข้าไปเสร็จพอแทงเข้าไปแล้วต้องขยี้
สกปรกอะหลอดลมจะพังอีกแล้ว
แล้วมันจะตายไงอ่ะ
สุดท้ายค้างคาวจุกอกตาย
อ๋อ จุกตายเนี่ยตอนนี้อาเป็นคิงคองแล้ว
ใช่
แล้วใครเล่นเป็นนางเอกเนี่ย
นางเอกให้พี่บี้ไปหา
อ๋อให้บี้ไปหา
ให้บี้ไปหาอยู่
อ๋อเหรอเยอะให้บี้ไปหานางเอกมาใช่ไหม
ใช่
อยู่ครบเลย
พี่พี่
เดี๋ยว
ทำเพื่อติ๊กทำเพื่อไทยเลยนะ
ไอ้นี่ก็เข้าใจให้ไปหาอะไร
นางเอกลิเกไง
ก็ให้ไปหาก็ธรรมดาก็ได้เนี่ย
เดี๋ยวบี้เขาให้บี้เข้าเหรอแต่งเข้าไปชุดเนี้ย
เออ
ก็ไม่รู้เดินเข้าไปเห็นบอกพี่แต่งตัวอะไรเนี่ย
ใช่
เนี่ยเป็นคณะลิเก
อ๋อ
อ๋อเลยปลอมตัวเหรอ
ก็หลอกเขาเข้าไป
แสดงว่าลำได้เนี่ยถ้าเป็นลิเกอะ
ลำไม่ได้ลำไม่ได้
ลำไม่ได้ได้ไง
แต่นี่
แล้วไปเจอไหมไปเจอไหมนางเอกลิเกอะ
มาอย่างนี้แล้วไม่เจอได้ยังไง
ไปเจอมาเลยใช่ไหม
แล้วตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย
เอาอยู่รอหน้าประตูไง
อีกแล้ว
รอเดี๋ยวไม่ยัง
บ้านอย่างเงี้ย
นี่ไงรออยู่แล้วนี่
มา มามา
น้องเข้ามาเลยเข้ามาเลย
น้องเปาโอ้โห
ไม่เจอเลยไม่รู้ไปไหน
อะไร
มาแล้วไง
ไปเจอกระเป๋าแขวนอยู่ของใครก็ไม่รู้
ไม่ใช่นี่ตัวเขาอยู่นี่แล้ว
อยู่นี่แล้ว
นี่กระเป๋าเธอป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใครมาเนี่ยไปสนีที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยลิเกเขาต้องร้องได้ดิ
ทำไมอ่ะ
ก็อยากฟังไงอยากฟัง
อ๋อร้องได้ด้วยเหรอลูก
ได้ค่ะ
อ่ะลองนิดนึงนิดนึง
ไหนเอาสิ
สวัสดีนะคะพี่น้อง มาฟังเป่าร้องลิเก
ไม่ได้
สนุกสนานฮาเฮ
เออ
มาฟังลิเก กันนะจ๊ะพอแล้ว
ไปหามาใช้ได้เลย
เดี๋ยวก่อนเปาทำไมร้องลิเกได้ด้วยอ่ะ
ตอนนี้กำลังมีละครค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ละครเรื่องอะไร
ละครเรื่องลิเกลิเกค่ะ
อ๋อมีหน้า
เปาเนี่ยต้องต้องมาฝึกร้องลิเกใหม่ค่ะเพราะว่ายังไม่เคยเลย
ไม่เคยร้องลิเกมาก่อนเลยเฮ้ยแต่เมื่อกี้เนียนมากเลยนะ
ไม่แต่เมื่อกี้ตอนร้องไม่เห็นเนอร์เลย
ก็มันไปตามเมโลดี้
ตอนร้องไม่เห็นเนอร์เลยพอพูดปุ๊บเนอร์เลย
ตามเมโลดี้
ไม่นี่เขาก็เวลาพูดเขาก็มีเมโลดี้ไง
เป็นเมโลดี้
พูดได้เหมือนร้องเพลงอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ลงเสนอทั้งทั้งเวทีเลยใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยมีมีอัลบั้มล่าสุดยัง
มีค่ะ
อะไรอะไรอะไร
เพลงเบื่อค่ะ
เฮ้ย
เบื่อ
ตายแล้วไม่น่ามารายการเลย
เป็นเพลงเป็นเพลงเป็นเพลง
ไม่ได้หมายถึงพวกเราใช่ไหม
อ๋อเป็นเพลงเป็นเพลงเป็นเพลง
เพลงเบื่อ
เบื่อ
ใช่
มีท่าเต้นด้วยเปล่า
มีค่ะ เต้นพร้อมกัน
เรื่องเต้นเนี่ยเรื่องเต้นขอให้บอกนี่อาไทยนี่สุดยอดนักเต้น
เต้นตามพี่เต้นตาม
อ่ะ
บับบับบับเบื่อ
ฮะ
บับบับ
เริ่มต้นก็ฮาเริ่มต้นมาฮาเลย
ตีตี
ไม่ทันดู
บับบับบับเบื่อ
บับบับบับ
เบื่ออ่าแล้วก็จะทำ
จะทำ
อะไร
อะไร
ก็เบื่อ
อ่า
ประมาณนี้
พร้อมพร้อม
มามา
หนึ่งสองสาม
บับบับบับเบื่อจะทำอะไรก็เบื่อเดินไปเดินมาก็เบื่ออยากไปซื้อยาแก้เบื่อก็คงไม่มี
อันนี้คือผลงานล่าสุด
ใช่ค่ะ
เรื่องของเพลง
ใช่
ถ้าเป็นเรื่องละครก็
ลิเก
ลิเกลิเกโอ้โหนี่ทำงานหลายอย่างเนาะ
ได้หลายอย่างเป็นมีความสามารถมาก
เออทั้งแสดงทั้งร้องเพลงอะไรอย่างงี้นะเดี๋ยวก่อนนะไอ้เพลงเบื่อนี่ถ้าใครฟังทำไง
โหลดค่ะ
โหลดเอา
โหลดเป็นเสียงล้อสายหรือว่าลิงโทนเสียงโทนเขาก็ได้
แล้วถ้าโหลดมาฟังแบบว่าทั้งเพลงอย่างเงี้ยได้ไหม
ทั้งเพลงที่ดอกจันหนึ่งสองสามเจ็ดศูนย์สามสามค่ะ
อืม
ดอก
ดอกจันหนึ่งสองสามเจ็ดศูนย์สามสาม
แล้วก็กด
เสร็จแล้วกดวางกดวาง
เดี๋ยวจะไม่
นี่ไงทุกครั้งเลยไม่เคยได้เลยกดเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วก็วางลงไปบ้าพวกของหนูนี่โหลดได้กี่เพลงคะเนี่ย
ก็ตั้งแต่อัลบั้มเพลงประกอบภาพยนตร์พุ่มพวงเลยค่ะทุกอัลบั้ม
ได้หมดเลยเหรอ
เพลงใช่
อ๋อเบอร์เดียวกันไหม
เบอร์เดียวเบอร์
เบอร์เดียวกันเนี่ยนะ
เป็นรหัสของหนูเลย
อ๋อ
เจ็ดศูนย์สามสาม
ได้
แฟนคลับเยอะไหมแฟนคลับ
ก็มี
นะ
ค่ะ
แหมระดับนี้ต้องมีอยู่แล้ว
มีหลายรูปแบบไหมแฟนคลับหรือว่าเขาเขาตามไปดูแบบยกป้ายไฟนี่นี่นี่แฟนคลับหนูป่ะเนี่ยเห็นมาเงามืดตื้อเลย
ไม่มืดไม่เท่าไหร่แก่ด้วยดิ
แฟนคลับเป็นลักษณะไหนของหนูเนี่ยวัยรุ่นไหม
ส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่นแล้วก็วัยเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อยังวัยรุ่นอยู่ยังวัยรุ่นอยู่
แต่นั้นผมเห็นเหมือนบ้านบางแคนะ
มองเห็นขนาดนั้น
ใช่
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
พี่นักเรียนเขาอ๋อมีเหตุการณ์ระทึกใจอะไรเกี่ยวกับแฟนคลับบ้างคะ
ก็มีเอ่อส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่าผู้ชายค่ะผู้ชายแบบตามอะไรอย่างงี้มีอยู่เคส
จีบเราหรือเปล่ามาชอบเราหรือเปล่า
ไม่น่าจะ
คงต้องชอบแล้วล่ะไม่งั้นจะตาม
ชอบ
อ๋อต้องชอบ
ชอบแต่ว่ามาแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นไง
แบบ
แต่งค้างคาวไหมแต่งค้างคาว
ไม่ไม่ถึงขนาดนี้
แต่งคิงคอง
แต่งคิงคองมีไหมแต่งคิงคอง
ไม่มีแบบนี้เขาก็จะมาแบบว่าสมมติว่าแฟนคลับคนอื่นเขาก็จะอยู่แบบใกล้ๆเราแต่คนนี้เขาจะอยู่แบบที่เขาเรียกว่าลืบๆต่างๆ
อ๋ออยู่ไกลๆ
อยู่ไกลๆซุ่มๆ
แอบดูอ๋อ
แอบดูแต่ว่าเราก็สังเกตได้แล้วว่าเขายืนแอบดูอะไรเงี้ยเขาจะจ้องเราคนเดียว
อ๋อเหรอ
จ้องเราคนเดียวด้วยขี้อายเปล่าลูก
คือเจอกี่ครั้งเขาก็เป็นแบบ
แบบนี้เหรอ
ใช่เขาก็มา
หนูเคยเข้าไปคุยกับเขาไหม
เขาเขาเคยมาขอลายเซ็นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีการแบบมีการขอลายเซ็นอีกหน้าหนึ่งเป็นขอเบอร์โทรอีกหน้าหนึ่งเป็นขอที่อยู่
อ๋อ
ไล่ไปเรื่อยไล่ไปเรื่อย
ใช่แล้วก็มีจุดที่พีคก็คือเขาเขาเดินเข้ามาหาเราแล้วเขาก็ล้วงกระเป๋ามาแล้วแล้วทีนี้คือแฟนคลับทุกคนก็อยู่ข้างหน้าเราใช่ไหมคะคุยคุยแต่คนนี้แบบเดินเข้ามาหา
ล้วงกระเป๋ามา
ล้วงกระเป๋ามาแล้วก็มองหน้า
เงียบเลยไหมเงียบเลยไหมทุกคนเงียบเลยไหม
ทุกคนเงียบเลยเพราะเขามาเงียบๆเขามานิ่งมากล้วงกระเป๋าแล้วก็มองมองหน้าจ้องหน้าแล้วก็ล้วงควัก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 บอกให้หนูยื่นมือมาแล้วเขาก็
เอาหนูก็ยื่นมือไปเหรอ
ก็ก็ยื่นมือแต่ก็ไม่รู้คืออะไร
เฮ้ย เออ
แต่ว่าทุกคนทุกคนจ้องเขาอยู่ใช่
อ๋อเราว่าเรามีพวก
ช่วยเราได้
ช่วยเราได้
ก็ยื่นไปเขาก็เอาถุงเป็นถุงแดงถุงเล็กๆค่ะมายื่นใส่มือเรา
แล้ว
เราก็แล้วเราก็ไปเปิดไปเปิดดูในในรถค่ะ
เป็นไง
เป็นสร้อยข้อมือทอง
โอ้
ใช่เส้นใหญ่ด้วย
เส้นใหญ่ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วไงไปจำนำวันนั้นเลย
เก็บไว้
เขาให้มา
เก็บไว้แต่
ไว้
ใช่เก็บ
บอกแม่ไหมบอกแม่ไหม
ให้แม่ไปเลย
อ๋อให้แม่แต่ว่า
เราระแวงไปเองด้วย
ระแวงไปเองแต่ว่าจริงๆแล้วก็คนมาชอบเยอะแหละใช่ไหมแฟนคลับก็มีหลายรูปแบบแต่ว่าเขาบอกว่ามีกว่านั้นนะ
เอามีมากกว่านั้นอีกเหรอ
พบเปาทางจิต
ยังไง
โอ้โอเรื่องราวของแฟนคลับที่น่าพิศวงคนนี้จะเป็นเช่นไรอดใจไว้สักครู่กลับมาช่วงหน้ารู้กันจ้า
ความทรงจำอันสวยงามของลูกคนหนึ่งเกิดจากการได้เห็นพ่อทำงานเพื่อผู้อื่นมาตลอดชีวิต
สวัสดีค่ะน้ำค่ะในยามที่น้ำว่างนะคะน้ำก็จะจัดกิจกรรมให้กับเด็กในชุมชนค่ะไม่ว่าจะเป็นสอนภาษาอังกฤษและสอนเต้นรำค่ะ
กิจกรรมชุมชนน้ำจะได้จากคุณพ่อมาเยอะค่ะเพราะว่าคุณพ่อเป็นคณะกรรมการชุมชนมาก่อนค่ะ
พ่อบอกเสมอว่าสังคมที่ดีต้องเริ่มจากครอบครัวที่ดีค่ะและน้ำก็อยากจะให้ชุมชนของเราดีอย่างที่พ่อเคยทำค่ะที่น้ำมีวันนี้ได้เพราะคุณพ่อคุณแม่เป็นแบบอย่างที่ดีค่ะท่านเป็นแบบอย่างที่ดีให้เราเห็นมากกว่าที่จะพูดและให้เราทำตามค่ะ
ครอบครัวเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอสารรักจาก เอ ไอ เอส